ราคาถูกสุดในสต็อกเลยนะคะกับ Camry สองจุดศูนย์ จี ปี สิบเจ็ด คันนี้นะ ค่าตัวเพียง สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ใครหารถวิใช้งานอยู่นะคะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ สวยๆหรูๆ สไตล์ผู้บริหารเลยนะคะ ลูกค้าเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้ด้วยนะ คันนี้นะคะกุญแจสำรองมีมาให้ครบกระจกเดิมทุกบาน ฟรีดาวน์ได้ด้วยผ่อนแค่ เก้าพัน เท่านั้นนะคะ ภายในเป็นโทนสีเบจได้ปุ่ม Engine Start พวงมาลัย multifunction เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะ แอร์หลังก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะ สนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ลูกค้าแนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกนะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ รับชมให้จบคลิปนะคะ ลูกค้ารับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี พี เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะกลับมาพบกันอีกแล้วกับณัฐเพชรยนต์นะคะสำหรับวันนี้นะคะนัดมีรถสวยๆหรูๆอีกหนึ่งคัน มานำเสนอให้ได้ชมกัน คันนี้นะคะ ราคาค่าตัวเบาๆเลยนะ เพียง สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง หายไปจากป้ายแดงเกือบล้านนะคะ กับตัว Camry สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ สวยๆเลยลูกค้าขาใครสนใจหารถวิใช้งานอยู่แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้ด้วยนะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง เก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ได้รถสวยสไตล์ผู้บริหารไปใช้งานกันเลยนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ลูกค้ารีบทักรีบโทรรีบติดต่อมาหานัดได้เลย เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้โทรมาแอดไลน์มาได้เลยนะ ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคัน ดันทุกเคสนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนการันตีโครงสร้างให้เลยนะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันเลยนะ ป้ายทะเบียนได้ป้ายนี้ไปใช้งานกันเลยนะคะ สองขอไข่งองู หนึ่งหนึ่งสาม กรุงเทพมหานครโลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ ไฟหน้าของรถคันนี้นะคะ เป็นแบบโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ daytime มีไฟตัดหมอกติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กันชนด้านหน้า สอง จุดนะคะ สันเหลี่ยมคมตรงฝากระโปรงมีเห็นชัดเจนไม่มีร่องรอยลักยิ้มเลยนะ ลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะคะ ใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดนะ ราคาค่าตัวถือว่าดีมากๆนะคะ แค่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ด้วย ต่างจังหวัดเรามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปทำสัญญาให้ถึงที่เลยนะคะ ในส่วนของล้อรถคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นล้อแม็กนะคะ แม็กเดิมโรงงานน็อตห้ารูโลโก้ตรงกลางนะคะ ตัวยางนะคะ ลูกค้าได้เป็นยางขอบ สิบหก นิ้วนะคะ ลูกค้าเป็นยางมิชลินนะ พวกรายละเอียดยางเดี๋ยวนัดดูให้อีกทีหนึ่งนะคะว่ายางอ่ายางปี ยี่สิบสอง นะคะ ลูกค้า ดอกยางเริ่มเหลือน้อยแล้วนะคะ ถ้าเสื่อมสภาพเนี่ยเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสี่เส้นเลยนะลูกค้า สภาพสวยๆนะคะอ่าช่วงล่างเดิมๆไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มสันเหลี่ยมคมตรงโป่งซุ้มล้อหรือว่าด้านข้างตัวรถเส้นคมๆมีเห็นชัดเจนไม่มีลักยิ้มเลยนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างติดฟิล์ม ติดคิ้วกันศาสตร์มาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะแล้วก็คันนี้นะได้กระจกเดิมทุกบานเลยนะคะ ลูกค้ากุญแจสำรองมีมาให้ครบมือจับประตูนะคะ ลูกค้าเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วก็ผ่ากลางด้วยเส้นโครเมียมเส้นใหญ่ๆ เป็นเอกลักษณ์ของตัว Camry เลยนะคะ ลูกค้า สามารถล็อกรถปลดล็อกรถได้จากมือจับประตูเลยนะคะ ฝั่งคนขับนะ ได้เป็นกุญแจรีโมทระบบ Smart Entry เรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูภายในของรถกันนะคะสำหรับภายในคันนี้นะคะ เป็นโทนสีเบจนะคะ สีเบจนะดำตัดเบจนะคะ สวยๆเลย แล้วก็มีลายไม้เพิ่มความหรูหรามาให้ด้วยนะคะ มือจับประตูด้านในนะคะ เป็นแบบโครเมียมนะคะ ระบบ central lock กระจกปรับออโต้สี่บานนะคะ ลูกค้ามีในส่วนของ Memory Set ของเบาะคนขับด้วยนะคะ สามารถตั้งค่าเซตระดับเบาะคนขับได้นะคะ ที่วางแก้วน้ำตรงแผงประตูมีมาให้พร้อมเลยนะคะ ระบบกันลื่นไถลระบบเตือนมุมอับสายตามีมาครบเลยนะคะ ลูกค้าปุ่ม Engine Start นะคะ พวงมาลัย multifunction มาพร้อมกับตัว Cruise Control นะคะ พวงมาลัยไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอนะ ลูกค้าเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพัน โลนะคะ แต่ว่า เครื่องยนต์ของ โตโยต้านะคะ อย่างที่เรารู้กันนะ เครื่องยนต์เขาอึดถึกทนนะคะ เครื่องเล่นเสียงเป็นแบบวิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ เสียบได้นะคะ Air Auto Gear Auto ดีไซน์ลายไม้เพิ่มความหรูหรามาให้นะคะ แล้วก็มีแท่นเสียบ wireless charge ให้ด้วยนะคะ ลูกค้า ตัวเบาะได้เป็นเบาะหนังนะคะ สีเบจนะ เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ลูกค้า เบาะไม่มีช้ำ ไม่มีฉีก ไม่มีขาดเลยนะ สภาพสวยๆพร้อมใช้นะคะ ลูกค้า ใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดนะราคาตอนเปิดตัวป้ายแดงของรุ่นนี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้มาอยู่ที่เพชรยนต์เหลือเพียง สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ลูกค้าหายไปเกือบล้านนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะ เอาไปใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ หัวน็อตซอกประตูเดิมๆเลย สีเดียวกับตัวรถไม่มีร่องรอยของการไขหรือว่าการขยับเขยื้อนนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยลูกค้า มีบริการตรวจเช็คสภาพรถให้ด้วย สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการนะคะ รับรองว่ารถที่ได้ไปเนี่ยใช้งานได้แบบยาวๆ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ รถสวยคุณภาพเกรด เอ เลยนะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างนั่งสบายมีกระเป๋าจิงโจ้สองฝั่งนะคะ ไว้ใส่สัมภาระได้ แอร์ด้านหลังมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดนะคะ ม่านบังแดดด้านหลังเนี่ยตรงกระจกด้านหลังเนี่ยเป็นแบบไฟฟ้านะคะ ส่วนด้านข้างด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยคือเป็นแบบอัตโนมือนะลูกค้าหรือว่าปรับขึ้นปรับลงเอาเองได้เลยนะคะ ส่วนที่พักแขนด้านหลังก็ดึงลงมาได้เลยที่วางแก้วน้ำนะคะ มีมาให้พร้อมเลย แล้วก็มีช่องทะลุเปิดไปยังห้องเก็บสัมภาระด้านหลังได้ด้วยเนี่ยค่ะลูกค้าโครงสร้างเดิมๆสวยๆเลย ได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะลูกค้าพวกอ่าสปอร์ตเม็ดอาร์ตนะคะนี่ดึงให้ดูเลยเม็ดอาร์ตมีให้เห็นชัดเจนเลยนะคะ เม็ดคมๆนะคะ ลูกค้าไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อนะ รถไม่มีตีลังกาพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำอย่างแน่นอนนะคะ เช็คประวัติ เช็คข้อมูลศูนย์โตโยต้าได้นะ ออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ ถ้าตรวจสอบเจอว่ารถของเราเนี่ยมีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่อง รับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ ไม่มีชนหนักแน่นอนนะคะ สวยๆเลยนะ Camry สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ คันนี้ สี่แสน เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กันชนด้านหลัง สี่ จุดนะคะ ลูกค้าไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี ไม่มีรอยแตกรอยร้าว เส้นโครเมียมตัดผ่ากลางตรงฝากระโปรงด้านหลังนะคะ เท่ๆแบบนี้เลยลูกค้าค่ะโลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียมนะป้ายทะเบียนนี้เลย สองขอไข่งองู หนึ่งหนึ่งสาม กรุงเทพมหานครใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ กระจกหลังก็ติดตัวไร้ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าเรามาดูบอดี้ด้านหลังกันต่อ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังคันนี้นะคะ กว้างบรรจุเก็บใส่สัมภาระได้เยอะเลยนะคะ ไฟท้ายก็เดิมจากโรงงานนะคะ ลูกค้า โลโก้ไทยโคอิโตะมีเห็นชัดเจนตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์ตเดิมๆเลยนะคะ คันนี้ขอบอกตำหนิอย่างหนึ่งลูกค้าค่ะ คันนี้มีการเปลี่ยนฝากระโปรงท้ายมานะ ฝากระโปรงท้ายมีการเปลี่ยนมานะคะ แต่ว่าโครงสร้างของรถบอดี้ของรถเนี่ยคือเดิมๆทั้งคันนะ ไม่ได้มีชนหนักถึงโครงสร้างแน่นอนลูกค้า แต่ว่าอาจจะมีจากโดนกระแทกจากด้านบนเนาะตรงฝากระโปรงก็เลยมีการเปลี่ยนฝากระโปรงมานะคะ เพราะว่าบอดี้ด้านหลังเนี่ยก็คือยังเดิมอยู่นะคะ ไฟท้ายเดิมจากโรงงานทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ตัวคานด้านในนะคะ ลูกค้าคานตรงๆไม่มีคดไม่มีงอเม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจนเลย แล้วก็บอดี้ด้านล่างของรถนะคะล้ออะไหล่เครื่องมือแม่แรงครบเลยนะคะ บอดี้ด้านล่างก็เดิมๆนะคะ ลูกค้าตัวซีลนะคะนี่ซีลด้านหลังเนี่ยเดิมจากโรงงานสีขาวไข่ไก่นะคะ นี่โครงสร้างเดิมๆทั้งคันการันตีให้เลยนะคะ ลูกค้ามีเปลี่ยนฝากระโปรงท้ายมาแต่ว่าไม่มีชนหนักเข้าโครงสร้างแน่นอนนะคะ อันนี้ก็คือรีวิวแบบตรงๆ ขายแบบตรงๆ ให้ลูกค้าได้รับชมกันเลยนะคะ ลูกค้าไม่มีการปกปิดข้อมูลนะ ตรงไหนเดิมเราบอกว่าเดิมตรงไหนเปลี่ยนเราบอกว่าเปลี่ยนนะคะ ลูกค้าเพิ่มความมั่นใจให้ลูกค้าได้เลยนะ ถ้าใครไม่ซีเรียสนะคะ ลูกค้าเพราะว่าตรงฝากระโปรงด้านหลังเนี่ยไม่มีผลต่อการขับขี่นะลูกค้าเพราะว่าหลักๆเลยให้ดูในส่วนของเครื่องยนต์โครงสร้างเป็นหลักนะคะ ลูกค้าโครงสร้างรถยังเดิมอยู่นะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแล้วก็เครื่องยนต์ก็เดิมๆเลย เอาไปใช้งานได้แบบคุ้มค่าแน่นอนนะ ใครที่สนใจรีบทักรีบโทรรีบติดต่อหานัดได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์โทรมาแอดไลน์มาได้เลยนะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะคะ ต่างจังหวัดก็ออกได้ ในส่วนของแผ่นเพจของรถนะคะ มีติดอยู่ให้เห็นชัดเจน เลขเครื่องเลขถังตรงรถปี สองพันสิบเจ็ด ตรงปีนะคะ สติกเกอร์มอกมีติดให้เห็นชัดเจนเลยนะ หัวน็อตซอกประตูไม่มีรอยไขหรือว่ารอยเขบเขยื้อนนะคะ บอดี้ภายในก็ถือว่าโอเคยังสวยอยู่ ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอนะคะ ลูกค้าใครสนใจรีบติดต่อมาได้เลยนะ ลูกค้านัดแนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ได้ Camry นะคะ สไตล์ผู้บริหารไปใช้งานกันเลยนะ กระจกเดิมทุกบานนะ โลโก้โตโยต้ามีติดอยู่ครบเลยนะ ในราคาค่าตัวเพียง สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ ดับเบิลยู นะคะ ขนาด สี่ สูบ สองพัน ซีซี หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้านะคะ รองรับน้ำมันเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ อี แปดห้า เติมได้นะคะ บอกเลยว่าเครื่องยนต์ของ โตโยต้า นะคะ อึดถึกทนนะ ลูกค้าอะไหล่หาง่าย ค่า maintenance ถูกด้วยนะคะ เครื่องยนต์ก็สภาพเดิมๆนะคะ ลูกค้าไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ รอยซีลเดิมๆ หัวน็อตไม่มีขยับนะคะ แผ่นเพจหรือว่าอา part อะไรเนี่ยมีเห็นชัดเจนเลยนะ โครงสร้างเดิมๆทั้งคันนะคะ เม็ดอาร์ตเบ้าโช้คมีเห็นชัดเจน มาร์กแต้มสีจากโรงงานมีเห็นเด่นชัดนะคะ แล้วก็มีโช้คช่วยผ่อนแรงในการเปิดปิดฝากระโปรงหน้ามาให้ด้วยนะคะ ตัวคานด้านข้างตรงๆเลยนะ ลูกค้าไม่มีคดไม่มีงอโครงสร้างเดิมทั้งคันการันตีให้เลยนะคะ สติกเกอร์คำเตือนมีติดอยู่ครบเลย ไฟหน้าเดิมจากโรงงานนะคะ โลโก้มีเห็นชัดเจนเลยนะ โครงสร้างเดิมการันตีให้เลยนะคะ หรือว่าหัวน็อตตรงแก้มด้านในนะคะ สีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนหัวน็อตฝากระโปรงเดิมๆเลยนะคะฉงวนกันความร้อนก็ยังอยู่นะ สติกเกอร์คำเตือนติดอยู่ครบเม็ดอาร์ตนะคะ มีเห็นชัดเจนตาปั๊มนะคะ ตรงฝากระโปรงนะคะ ก็ยังอยู่นะลูกค้าฝากระโปรงหน้าเดิมจากโรงงานเช่นกันนะคะ สภาพสวยๆเลยนะ ใครที่สนใจนะคะ อยากได้รถสวยๆหรูๆแบบนี้ไปใช้งานห้ามพลาดเลยนะคะ ติดต่อหาณัฐได้ตรงได้เลยนะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลย ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ สภาพสวยๆเลยคันนี้นะ การันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องนะคะตำหนิของคันนี้เลยก็คือฝากระโปรงท้ายนะคะที่มีการเปลี่ยนมาเนาะแต่ว่าโครงสร้างของรถเนี่ยของเราการันตีให้เลยนะคะ ขายแบบตรงไปตรงมาลูกค้ารับรองว่าซื้อรถไปคันนี้นะใช้งานได้ยาวๆแน่นอนเนาะเพราะว่าฝากระโปรงท้ายก็ไม่ได้มีปัญหาต่อการขับขี่นะคะ เพราะว่าเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ยังโอเคอยู่นะคะ ใครสนใจก็รีบติดต่อหาณัฐด่วนๆได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์โทรมา add ไลน์มาได้เลยนะคะ คันนี้เป็นตัว Camry สองจุด ศูนย์ จี ปี สองพันสิบเจ็ด นะ ราคาเหลือเพียง สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อน เก้าพัน เท่านั้นนะคะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะสำหรับวันนี้ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ณัฐด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกัน ณัฐขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ